อะไร โอเคนะครับอันนี้เราจะมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นกรอบ คอนโซลนะครับกรอบช่องแอร์นะครับของ Honda Jazz นะครับ นี่ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เกิดจากนะครับพวกน้ำมันน้ำหอมระเหยนะครับที่บางคนเอามาติดตรงนี้นะครับห้อยแล้วก็หยดลงนะครับ โดนน้ำมันหอมระเหยนะครับพลาสติกสีพวกนี้ก็จะเปื่อยนะครับเนี่ยนะครับ หลายคันนะครับตอนนี้เราซื้อมาใหม่แล้วครับ
สั่งจากที่ไหนคะ
สั่งจาก Honda ครับ ตัวนี้ก็300กว่าบาทนะครับสั่งที่ Honda นะสีมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องทำสีอะไรนะครับ สั่งมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเองได้นะครับสั่งที่ Honda ก็300กว่าบาทก็คุ้มนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับที่สั่งกับบริษัท Honda นะครับ นะครับทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็ วิธีการเปลี่ยนนะครับเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นตัวนี้นะครับช่วยนะครับ แกะกิ๊บแกะคอนโซลนะครับตัวนี้นะครับช่วย ในการแกะนะครับ ขั้นแรกเราจะแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับกรอบตัวนี้นะครับจะใช้วิธีการดึงนะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับตัวนี้ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับดึงตรงๆในคราวนี้นะครับ จะมีช่องนะครับเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องอยู่บริเวณอย่างนี้ครับ มีช่องอยู่ปกติเราก็จะเกาะตรงนี้นะครับดึงใช้มือก็ได้นะครับแต่จะเจ็บมือหน่อยก็แนะนำเป็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวเข้าไปนะครับเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับ เกี่ยวแล้วก็ดึงนะครับโอเคเนี่ยหลุดแล้วครับ แล้วก็มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ เอา ไหว ดึงอย่างนี้ครับ หลุดแล้วนะครับนี่ หลุดแล้วนะครับหลุดแล้วก็เก็บไว้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป้าหมาย ก็ใช้เครื่องมือช่วยนะครับเกาะนะครับ เกาะแล้วก็ดึงนะครับดึงตรงๆนะครับดึงตรงนี้ ดึงออกตรงๆเลยนะครับ อะไรลูก
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้ของใหม่วิธีใส่ก็ ไม่ยากนะครับเราถอดตัวไหนทีหลังก็ใส่ตัวนั้นก่อนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเดือยเกาะธรรมดานะครับ เดือยเกาะพลาสติกธรรมดาวิธีใส่ก็สวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปตรงๆเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับปรับปกติตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ตามนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับไอ้ถอดตัวไหนก่อนก็ใส่ทีหลังนะครับตัวนี้ถอดทีหลังก็ใส่ก่อนนะครับเนี่ยจะมีการทับกันอยู่ตรงนี้ซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นะครับกดเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเห็นไหมครับ ตอนถอดใช้เครื่องมือช่วยหน่อยนะครับแต่ตอนใส่ก็ใช้มือกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเรียบร้อยแน่นนะครับ
ตอนใส่ใส่ง่ายนะคะ ตอนถอดก็จะ
ตอนถอดก็จะมี
ต้องมีอุปกรณ์นิดนึง
นะครับถ้าเรา
ช่วย
ถอด ไม่ถอดตามลำดับหรือถอดผิดนะครับมันก็จะทำให้เราถอดยากหรือยากนะครับวิธีถอดก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับถอดตัวนี้แล้วก็ถอดตัวนี้ นะครับหลังจากถอดเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยครับการเปลี่ยนกรอบแอร์นะครับตัวนี้ ก็เตือนนะครับสำหรับใครที่เป็นพวกน้ำอบน้ำหอมนะครับต่างๆมันจะเป็นสารระเหยนะครับโดนพวกพลาสติกโดนคอนโซลพวกนี้นะครับมีผลนะครับกัดกร่อนนะครับ นะเป็นฤทธิ์กัดกร่อนกับพลาสติกพวกนี้นะครับต้องระวังนะครับอันนี้เตือนไว้แต่ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ300กว่าบาทนะครับประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ แนะนำเทคนิคง่ายๆวิธีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ บางตัวนะครับสำหรับรถยนต์ โอเคครับ